สวัสดีค่ะ วันนี้เจมาขุดเผือก ที่หนองปรือนะคะ ข้างแปลง สามสิบ ไร่นะคะ แปลงนี้ที่ว่าอีกฝั่งปลูก ยี่สิบ ไร่อะค่ะ เกตรวมๆนะคะ ใหญ่นำ แม่ตะเข็นล้ม
อย่าลืมลงวันนี้ด้วยนะ
แดดร้อนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายดาวติ๊กต็อกหน่อยค่ะ ดาวของเจ๊เอ สมเด็จลาจันทร์
เอาอีกแล้ว หมุนเข้ามาหกไปได้ก็หมุนยุ่นเข้ามาได้บ้านนี้
สมเด็จลาจันทร์ต้องถ่ายสักหน่อยเพราะว่า ลูกไล่ถามหาบ่อย สมเด็จยังไม่มาอีกเหรอ สม สมเด็จมาได้สองวันวันนี้แล้วนะคะ
สองวันครับสองวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้พาลูกน้อยมาด้วย ไม่ไม่มีคนดูแลลูกให้
พรุ่งนี้ไปขุดช่องด่านนะ
โอ้ช่องด่านครับช่องด่าน ช่องด่านผู้ใหญ่อะไรนะผู้ช่วยแบ็ค
ช่องด่าน เออ ตรงร้านค้าผู้ช่วยแบ็กนะเข้าไปในซอย ซอยบ้านคนชื่อเก่งอ่ะ
กี่ไร่ครับกี่ไร่
สี่ไร่
โอ้กี่ไร่หัวใหญ่นั่นน่ะ พื้นพื้น ใหญ่
รวมๆ
ใหญ่ใหญ่ไม่เล็กเราก็ขุดอยู่แล้ว
เอ้ยสมเด็จ ช่องด่านเนี่ยมัน มันอยู่เลยบ่อพลอยมาหน่อย
ใช่ครับออกจากบ่อพลอย
ออกตีห้าทันป่าวะ
มันอยู่ตรงข้ามระหว่างบ่อพลอยกับหลุมรังครับมันอยู่ตรงกึ่งกลางพอดี
แล้วสมเด็จว่าออกจากบ้านตีห้าไปเป็นไง
โอ้สบายครับตีห้าชิวๆโอ้มันท้อง
ไม่ ไม่ต้องตีสี่ครึ่งหรอกเนาะ ตีห้าพอ
ตีห้าพอครับ
อืม
ตั้งแต่ชิโพครับชิโพ
<laughs>
ไอ้คลิปมันไปสู้หยิบหัวนะโอ้ย ตีห้าก็พอครับแกรถเรามันรถใหม่ๆ
เออ ออกตีห้าก็พอ
โอ้ตีห้าครับมันจะได้
ถ้าเกิดไปม่วงเท่าค่อยออกตีสี่ครึ่งเนาะ
ใช่ครับ ถ้าม่วงเข้าหนองปืนนี่ตีสี่ครึ่ง
อืม
ออกจากบ้านตีห้าพอดีเป๊ะ มันจะได้โอ้โหจะได้สุด
จะได้มีเวลานอนอีกหน่อย
ใช่ครับ มานอนบนรถมันไม่ค่อยหลับ รถเราใหม่ๆวิ่งปึ๊ดปึ๊ดแป๊บเดียว ทางโล่ง
วันนี้วันอังคาร พรุ่งนี้วันพุธ
ครับ
วันพฤหัสทำอีกวัน วันศุกร์หยุด
หยุดอีกแล้ว
หยุดทุกวันศุกร์ค่ะ คนพนักงานขุดจะได้พักผ่อนบ้าง อาทิตย์ละหนึ่งวัน
แล้วพักผ่อนอยู่กับลูกกับเต้า ซักเสื้อผ้าหน้าแพร ทำใครจะทำผมก็ทำ ใครจะไปตัดเล็บก็ไป
ใครจะกินเหล้าก็กิน
ใครจะกินเหล้าก็กิน
<laughs>
ถ้ากินไม่มีเพื่อนก็ไม่ต้องกิน
ยังสมเด็จจะมีเวลาเปล่า
ยัง ไม่มีครับไม่มีเดี๋ยวตัวนี้ผมออกมาอยู่บ้านนอกแล้ว มีเวลาเยอะแยะครับ
แล้วใครเลี้ยงลูกเราเอามา
เอามาครับเอามาเองครับ เขาก็มีธุระก็เลยไม่ไม่ได้ฝากเขาแล้ว เพิ่งได้เก้าเดือนเอามาเลยเขาบอกสามเดือนจะเอามาเลย เอามาไม่เป็นไร ถ้ามาคนเดียวเขาไม่เขาไม่เชื่อใจครับมันว่าได้น้อย
ทำคนเดียวไม่พอกินเหรอ
ไม่พอกินต้องช่วยกัน
เดี๋ยวถ้าเขาปลูกเพื่อกันเนี่ยสมเด็จจะปลูกไหม
ปลูกครับปลูก ผมเอา
อืมเพราะว่าจะได้ บอกให้เท่าแก่ผู้ชายเว้นที่เอาไว้
ครับผมเอาสองไร่ครับแก
ไอ้ไอ้ตรงหน้าตรงติดห้วยอ่ะ ที่หน้าเครื่องตอนเราทำหน่อไม้ฝรั่งอ่ะ เขาจะพักที่แปลงนั้นเหรอ
พักลาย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 แปลงครับ
เออ แต่เราจะเอาติดห้วยไง ใกล้น้ำใกล้ไฟ
ครับ ดีห้วยก็ดี
ก็นี่แหละ พวกเรานี่แหละ พนักงานขุด ฮะ
งั้นไม่ไม่มีไม่มีรุ่นนั้นไม่มีมีเล็กกว่านั้นอีก
พนักงานเพื่อก็ก็จะได้มีเงินก้อนมาไง
จะได้มีแต่โยกให้เอาตังค์ไปมันเต้าไง
ยกแยกปลูกไหม
อะไรครับ
จะปลูกไหมเผือก
ไม่ครับ
เขาจะได้มีเงินก้อนกัน
ขอขอทำอย่างเดียว
ขอขุดอย่างเดียว
ขอขุดอย่างเดียว
เราไปคุยของผมเนี่ยแต่โยกโอ้โหเยอะโยกทั้งวันเลยไปดู
ผมขอขุดอย่างเดียวดีกว่า
โอ้ย ผมไม่กินเลยน้ำเปล่าอะ
ยังไงก็ได้
บุหรี่นี้ยาพันไม่มีหรอกเอาใบจงใบจาไม่ให้มีเลย
อ่า
ต้องมีซองในด้วย
อืม
อืม
ถ้าทำนะสำเร็จทำแบบเจ๊เอนะโอ้โหย่ารกมาก
ลกแต่ก็มีคุณภาพกันนั่นแหละของเขาอ่ะ
รกแต่ว่าคุณภาพนะหัวใหญ่เนาะ
คุณภาพนะ
รกแต่หัวใหญ่นะ เราไม่มีเวลาทำอ่ะ มัวแต่ไปขุดเผือกลูกไร่
อืมมัน เด้มัน
ก็อยากดูมั่งสิทำอะไรกัน เฮ้ยตะเกียบ ในไอ้ไอ้ที่
หมดแล้ว
แค่นั้นใช่ไหม
แค่นี้จ้ะ
โอเค ต้นก็สวยดีนะ ต้นก็ใช้ได้อยู่สวยอยู่
น้ำ ฉันไม่ทันได้คุยกับไมค์เลย
และตะเกียบน่าจะเกินสามตันห้าว่ะ
มันเป็น
ตะเกียบว่าไม่เกินเหรอ
ไอเบนแน่นนาแล้วพี่โอไอเบนแน่นนาแล้วพอพอ
ดูรถเขาปาดถนนหน่อย
แล้วแต่มีไม่ห้าผมต้องใช่ไหม
เดี๋ยวรถทุกเผือกเข้าไม่ได้น้ำมันแฉะ
โอ้ไม่หน่อย อายุเลยอย่างเงี้ย แจ้งเตือนอายุเนี่ย
เขาปาดถนนหน่อยนะคะเนี่ยดินมันเฉอะแฉะอย่างเงี้ย รถทุกเผือกเข้าไม่ได้ไง ไอ้แล้วรถทุกเผือกเข้ามาจะติดไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
รถหนักอะนะ
ครับก็ได้ ฟังประจำ ไอ้นี่ เออ แล้วต้นไม้จะโดนไงเล็บเลิฟไม่ให้ประจำ ไอ้นี่มันก็มาโดน เต็มมือไม่ไม่อ่ะ ก็ให้ แล้วแก้แต่เบิ้ลเอาของเจ้าอะไรวะ กูเป็นเจ้าแก้กูไม่คาบหรอกคนเนี้ย
ก็บอกว่าเขาค่าแรงวันละแปดร้อยเลย
รถกูเสียเส้นหมด
ตะเกียบ
เอาเจ๊ค่ายอะไรเนี่ย
จะ จะปิดคลิปหน่อยสิ ตะเกียบ ตะเกียบไหนบอกปิดคลิปหน่อย
ฮะ
บอกปิดคลิปหน่อย อ่ะบอกปิดคลิปหน่อย บอกคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ
ค่ะ
และช่วยติดตามเจ้ด้วยค่ะ บอกสิ แหม ค่ะคลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ